สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวจากเว็บกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่ง เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังผีปอบในค่ายลูกเสือ พร้อมกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากพี่สาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าของกระทู้ พี่ของผมนั้นได้เข้าไปค่ายลูกเสือกับทางโรงเรียน ซึ่งแน่นอนพอตกกลางคืนก็จะมีฐานต่างๆ และผมเองก็เคยไป มันไม่น่ากลัวเพราะมีทั้งเพื่อนและก็คุณครูคอยดูแลอยู่ พี่ของผมเองก็เหมือนกับของผมนั่นแหละ เพียงแต่ตอนไปเข้าฐานพี่ได้ยินเสียงใครบางคนได้เรียกชื่อของเขา พี่ของผมก็ขานรับว่า ฮะ เพื่อนที่อยู่ข้างๆก็งง ว่าพี่เอนั้นหาอยู่กับใคร พอเล่นฐานเสร็จก็ต้องเข้านอน พี่เอเล่าว่า พอหลับไปได้สักพัก ก็รู้สึกอึดอัดมาก แต่พอลืมตาก็เห็นคนแก่ผมยาวและผมหงอกเต็มไปทั่วทั้งหัว นั่งทับท้องของพี่เออยู่ พี่เอตกใจกลัวมาก พยายามร้องแล้วก็ดิ้น แต่ว่าดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด และร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินเสียง เพื่อนในเต็นท์ก็นอนหลับกันหมดแล้ว และไม่ทันไร ยายแก่คนนั้นก็ยิ้ม แล้วก็ก้มหน้ามาหาพี่เอ แล้วพูดกับพี่เอว่าน่าอร่อยนะเนี่ย แล้วมันก็ลุกขึ้น มันมุดเข้าไปในท้องของพี่เอ พี่เอตกใจมาก ร้องเสียงดัง ทีนี้เสียงก็ดังออกมา เพื่อนๆตกใจ ตื่นขึ้นมาดูพี่เอ ถามว่าเป็นอะไร พี่เอนั้นได้แต่ร้องโวยวาย ครูที่อยู่เวรก็ได้ยิน รีบวิ่งเข้ามาดูต่างช่วยกันดูว่าพี่เอเป็นอะไร พี่เอเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมหยุด จนทุกคนตื่นกันหมด ครูตัดสินใจโทรหารถพยาบาล เพราะกลัวว่าจะเป็นสัตว์มีพิษมาทำร้ายพี่เอ พี่เอก็เอาแต่ร้องไห้ ไม่ยอมพูดจาอะไร พอไปถึงโรงพยาบาลได้ไม่นาน พ่อแม่ของพี่เอ ซึ่งนั่นก็คือลุงกับป้าของผมนั่นเอง ก็ไปดูพี่เอที่โรงพยาบาล เพราะว่าคุณครูโทรบอก พอลุงกับป้าไปถึงก็ถามพี่เอว่าหนูเป็นอะไร พี่เอก็ไม่ยอมตอบ ร้องไห้อย่างเดียว คุณหมอก็งงว่าพี่เอนั้นเป็นอะไร เพราะว่าไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย พี่เอได้แต่ร้องไห้ แล้วก็เป็นลมสลบไป หมอก็เลยให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อน เพราะว่าตอนนั้นดึกมากแล้ว ลุงเลยกลับบ้านก่อน เพราะว่าไม่มีคนเฝ้าบ้าน ส่วนป้าก็นอนเฝ้าพี่เอ ตอนที่ป้ากำลังนอนเฝ้าพี่เออยู่ อยู่ๆ พี่เอก็ลืมตาขึ้น หันมามองป้า ตอนนั้นป้าไม่ได้หลับ เห็นพี่เอลืมตาขึ้น ก็เลยถามว่า เป็นยังไงลูก รู้สึกตัวแล้วเหรอ พี่เอก็ได้แต่ยิ้ม และพูดกับป้าว่า อร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย พอพูดจบ พี่เอก็นอนหลับหน้าตาเฉย คุณป้าที่เห็นก็ตกใจมาก ได้รีบโทรไปบอกคุณลุง คุณลุงที่ขับรถยังไม่ถึงบ้าน ก็ได้รีบเลี้ยวรถมาหาป้า คุณลุงบอกว่า เดี๋ยวรอให้ถึงตอนเช้าก่อน เราจะพาเอไปหาพระอาจารย์กัน คืนนั้นคุณลุงกับคุณป้าไม่ได้นอน ด้วยความที่เป็นห่วงพี่เอ เพราะเท่าที่เห็น พี่เอก็เหมือนคนปกติทุกอย่าง หมอตรวจแล้วก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ พอตอนเช้ามา ลุงกับป้าก็พาพี่เอไปวัด พร้อมญาติพี่น้องคนอื่นที่รู้ข่าว ก็ตามไปกันด้วย พอถึงวัดก็ไปหาพระอาจารย์ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเก่งเรื่องวิชาอาคม พอเดินไปจะกราบพระอาจารย์ ท่านก็พูดมาก่อนเลยว่า กูเตือนก่อนนะ ถ้ายังอยู่ในร่างของมัน กูจะไม่ปาณีแน่ พี่เอที่กำลังเสื่องซึมอยู่ ก็ได้เปลี่ยนเป็นคนก้าวร้าว พี่เอพูดว่า ถ้ากูไม่แน่จริง กูไม่มาอยู่ได้ขนาดนี้หรอก พวกญาติๆก็ได้งง เพราะพี่เอเป็นคนเรียบร้อย ไม่พูดจาหยาบคาย พระอาจารย์ไม่รอช้า แกได้หยิบขันน้ำมนต์พร้อมกับไม้เรียวออกมา พอท่านไล่คาถาเสร็จ ก็ฟาดไปที่พี่เอ การฟาดนั้นเป็นการฟาดเบาๆ ที่ไม่ทำให้เจ็บเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าพี่เอนั้น ดิ้นเหมือนใจจะขาด พอแกดิ้นสักพักแกก็หยุด แล้วพูดออกมาว่า ดี ดี อย่างนี้แหละกูชอบ มันจะได้ตายไปพร้อมกูนี่แหละ กูจะเอามันไปด้วย พร้อมเสียงหัวเราะ พระอาจารย์ได้หยิบสร้อยประคำออกมา พร้อมไล่คาถา พอไล่เสร็จก็เอาไปคล้องคอของพี่เอ พร้อมไล่คาถาแบบไม่หยุด พี่เอนั้นได้ดิ้นทุรนทุราย ญาติๆก็ต่างช่วยกันจับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อ เด็กมีแรงเยอะมาก ขนาดที่ต้องใช้ผู้ใหญ่สามคน ถึงจะจับอยู่ หลังจากนั้น พระอาจารย์ก็บอกให้เด็กวัดไปเอาไอ้นั่นมา พูดเหมือนรู้กันอยู่แล้วว่านั่นคืออะไร เด็กวัดก็ลุกขึ้นไปเอามา มันคือไหขนาดเล็กพร้อมผ้ายันหนึ่งผืน พอเอามา พระอาจารย์ก็ได้ถอดลูกประคำนั้นออก ไม่น่าเชื่อ ลูกประคำสีขาวได้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พระอาจารย์ได้ยัดลูกประคำลงไปในไห พร้อมปิดผ้ายัน และท่องคาถาซ้ำ ตอนที่ปิดผ้ายันทุกคนยืนยันว่า เห็นผ้ายันนั้นโดนกระทุ้ง เหมือนมีกบกระโดดอยู่ข้างใน สร้างความแปลกใจให้ทุกคนเป็นอย่างมาก ตอนนี้ พี่เอก็ได้กลับมาเป็นคนเดิมแล้ว พระอาจารย์ก็ได้บอกว่า มันคือผีปอบที่หลุดออกมาจากที่ที่มันเคยอยู่ เพราะว่ามีคนไปยุ่งกับภาชนะที่ขังมันไว้ มันเลยออกมาได้ มันจะเข้าร่างคนที่จิตอ่อน เพื่อกินตับไตไส้พุง ถ้ามาเร็วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาช้า ก็อาจจะสายเกินไป ส่วนไหขนาดเล็ก พระอาจารย์ได้ให้เด็กวัดเอาไปฝังไว้ที่ป่าช้า พอกราบลาพระอาจารย์ ทุกคนก็ต่างแยกย้าย กลับบ้านใครบ้านมัน เรื่องทั้งหมด ก็มีเพียงเท่านี้ เอาล่ะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับผีปอบในค่ายลูกเสือ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร ขอให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ เอาล่ะครับ ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ